เดินทาง สี่สิบสาม ชั่วโมงไปอเมริกา ฉบับเด็ก Work and Travel ที่รัฐ Alaska รัฐที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ เราไปทำงานที่โรงแรม Denali Princess Wilderness Lodge ในตำแหน่ง Housekeeping ก็คือคนทำความสะอาด หน้าที่ของเราก็จะต้องปัดกวาดเช็ดถูเก็บห้องนอนห้องน้ำลูกค้าเติมของทำความสะอาด แต่มันก็ไม่ได้ยุ่งตลอดเวลา คือถ้ามันยุ่งจริงเนี่ย ไอ้พวกนี้มันคงไม่มายืนทำอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้แน่นอนนะทุกคน หอพักพนักงานที่นี่จะตก หนึ่งร้อยห้า ดอลต่อ week นะคะ อยู่สองคนแต่ที่เยอะๆเนี่ยคือมานั่งกินชาไทยด้วยกัน แล้วก็มันจะรวมทั้งรถรับส่งไปทำงาน หรือเราอยากจะไปอุทยานในวันหยุด หรืออยากจะเข้าเมืองในวันหยุดก็รวมแล้ว แล้วทุกคนดูวิวดิ คือเห็นภูเขาที่มีหิมะแบบสวยๆ มีต้นไม้สวยๆ คือแบบ คือไม่รู้ที่ไหนจะทำได้อะถ้าไม่ใช่ Alaska อีกอย่างคือนอกจากจะรวมค่ารถแล้วก็ยังรวมค่าข้าวด้วยไม่ต้องมานั่งซูดมาม่าทำกินเองทุกวัน มีอาหารให้ครบสามมื้อ ขนมหวานก็มี น้ำอัดลมก็มี แถวแถวหอพักเนี่ยก็จะมีทั้งสนามเด็กเล่น มีโรงเรียน มีสนามบอล สนามบาส คือทุกคนไปโยนบาสเล่นได้ หรือบางทีแล้วก็ไปนั่งดูผู้ชายเตะบอล ส่วนใครรักสุขภาพอยากจะ bike for mom หรือว่า bike for dad เนี่ยก็มีจักรยานให้ยืมนะที่หอ แล้วดูวิวดิทุกคน คือบรรยากาศแม่งดีมาก คือกลับไทยไปใครๆก็คิดถึงอะ อยู่ในป่าคิดว่าจะเหงา แต่จริงๆมันไม่เหงาเลยทุกคน มันมีอะไรให้เราทำเยอะมากๆ จนเกิดประโยค วันนี้เด็กไทยทำอะไร
ตอนนี้เรากลายเป็นเด็กอเมริกันแล้วนะคะ
ถ้าสตางค์ไม่กินอ่ะส
We are not Thai anymore
ตางค์ไม่เป็น
because I don't like marshmallow.
มัชเมลโล่แต่พอมันไอ้นั้นมันไม่ taste marshmallow เลย
Really?
อืม เพราะว่าปกติเขาไม่ชอบกินมัช
I don't like it. I don't like it. จอบทำไรอ่ะ <laughs> ทุกอย่างโดน record ไปหมดแล้ว แล้วที่มึงใช้อยู่นี่ปะ อยู่แล้ว อ่ะขอดูหน้า เออ คนอันนี้คนปิ้งนะคะ อันนี้ หนาวไหม Are you cold? หน้าเขาแดงมากปะ ตอนนี้แดงแก้ม ไม่รู้เห็นไหมแต่ว่าหน้ามันใหญ่มากแน่ๆเลยค่ะ ฮ่า ฮ่านะฮ่านะ อินฟลูเอนเซอร์ค่ะอินฟลูเอนเซอร์
แล้วทุกคนดูวิวดิ ทั้งน้ำ ทั้งภูเขา ทั้งต้นไม้ แม่งสวยไปหมดเลยอะ อีกหนึ่งเหตุผลที่ควรมา Alaska ก็คือ แสงเหนือ ทำงานที่นี่ สี่ เดือนเราหางานสองไม่ได้เลย เราทำงานแม่บ้านงานเดียวเราได้มา สี่แสนกว่าบาท ซึ่งต้นทุนเราเนี่ยแสนหกกว่าบาท เพราะฉะนั้นเราจะเหลือกำไร แต่นอกจากเรื่องเงินเนี่ยเราก็จะได้เจอหิมะครั้งแรกแบบนี้ เราจะได้เจอสายรุ้งชัดๆแบบนี้ อีกอย่างคือเราได้เจอคนไทยที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน ก่อนจะมา Work and Travel คือรู้สึกเลยว่า สี่ เดือนคงเป็นอะไรที่ยาวนานมากที่ฉันจะต้องมาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดห้องนอนห้องน้ำให้ลูกค้าทุกๆวัน แต่จริงๆอ่ะพอมาแล้วรู้สึกเหมือนกระพริบตาสี่ทีปิ๊บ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 ก็คือเวลาผ่านไปแล้วอ่ะพอจะได้กลับบ้านจริงๆเนี่ยก็มานั่งคิดว่า สี่ เดือนทำไมมันไวขนาดนี้วะ คืออยากอยู่นานกว่านี้อยู่นานกว่านี้มันได้ไหม เพราะว่าปกติจะต้องตื่นมาทำงาน ตื่นมาเป็นแม่บ้าน แต่ครั้งเนี้ยคือจะต้องตื่นมาเพื่อกลับไทยแล้ว คืออยากจะอยู่ตรงเนี้ยนานกว่านี้ อยากจะนั่งกินไอติมตอนอุณหภูมิ สาม องศาทุกวัน เคาะเท่าไหร่แม่งก็ไม่ละลายจนแบบช้อนจะหักอะทุกคน ถึงจะอยากอยู่ต่อแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องกลับบ้านนะทุกคน เราจะไม่โดดวีซ่านะ คือถ้าเราคิดถึงที่นี่เมื่อไหร่อ่ะ ก็ทำงานเก็บตังค์ทำวีซ่าหาโอกาสมาเที่ยวที่นี่ สุดท้ายก็คือต้องบอกลากัน แต่ถ้าคือสักวันน่ะมันก็ต้องได้เจอกันอยู่ดี เพราะว่าเราอยู่ไทย ส่วนเพื่อนต่างชาติก็อาจจะมาไทยก็ได้ ใครจะไปรู้
บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย